สวัสดีนะ เองโลก อุ้ยเสียงอะไรวะ เออ มันมีน้ำข้นแล้วซาลาเปาก็แล้วก็อะไรนะขนมจีบ จีบจีบเอ้ยมันคืออะไรวะ โอ้ย โอ้ยเออ เออ คนวันนี้จะ เนี่ย นี่รหัสพี่เราเพราะว่า เราเรียนภาษาอันนี้นะ ไม่รู้เราเคยเรียนแล้ว เฮ้ยตก เฮ้ยทุกคน อันนี้ เจ้าชิปักอันนี้ชิปักใช่ไหมเฮ้ยใช่ใช่เฮ้ยเป็นได้ ถ้าไม่กดชีฟองมันจะแหลกทุกคน เฮ้ย อย่าพึ่งนะอย่าพึ่งอย่าพึ่ง เฮ้ยมีเพื่อนเราอยู่ เพื่อนโคตรเยอะ ถ้าต้องเพื่อนเยอะเกินเราเราก็จอยเพื่อนอันนี้รหัส ที่เรา เราอายุสิบสองแล้ว ที่เราอยู่ปหกทับหนึ่ง แต่ชอบแกล้งเราโอเคเพื่อนไปเลยไปเลยเดี๋ยวมันแหลกไปเลย เออ เพราะว่ามันจะ อืมอืมอืม ทุกคนถ้าเราไปพร้อมเพื่อนนะมันจะตกได้ทุกคน อุ้ยแหลกมาก เฮ้ยไปสิเนาะ เฮ้ยไปไป รอทำไมนะ เฮ้ย เคเคเคคืออะไรอะ โอ้ อังกฤษเราอะ ที่พวกเราคลิปมันไม่แหลกอะโทรศัพท์แบบไม่ลื่นนะมันก็ไม่แหลกทุกคน ไม่ใช่โทรศัพท์ที่มันแตกแล้วนะ เดี๋ยว เราต้องเล่นนาน คืนนี้ ต้อง ทำขี้โกงทำขี้โกงนะ อัดคลิปให้ให้เลย เพราะว่าเดี๋ยวทุกคนได้รู้ได้รู้ทาง ทางนี้ไง ทุกคนเรานี่ตั้งขี้โกงเลยสบายมาก อากาศเย็นมากทุกคนเรา เราข้างใน เรา นอนตรงไหนนะ ใกล้ๆเราเรา เราฝันอะไรว่าเนี่ย โอ้โห ดูฝัน ฝันอะไรนะทุกคน เนี่ย ทุกคน อุ้ยทุกคนเราถึงแล้ว เอาอันไหนดีเลือกเลือก นี้ได้ไหมนี้ได้ ไอ้มันซ้อนกันอะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เอาหนานี้ก็ได้ ทุกคนเราต้องเอาสอนหนัง ว่าทุกคนเอาหนานไหน เอาส ตั้งที่กองอะไรเลย ต่อไป ต่อไปมาคำคำหยบตรงนี้นะ เพราะว่าเราต้องกระโดดแบบนี้ คือ เราแล้วก็บอกเขาเก่งนะ ว่าเป็น เนี่ย ง่ายมาก ทำเหมือนพี่เราอะพี่เราก็ทำได้นะ เฮ้ยทุกคนอันไหนอันนี้โอ้ my god อุ๊ยเมื่อกี้เลือกอันไปทำคลิกตรงนะ คน คนเราเคยเล่นออบบี้ ออบบี้ที่ จุดเซฟอะที่มันเป็น แกล้งอะ เฮ้ย โอเค เอ้ยเอ้ยกระตกกระตก ห้าหอคอยหัวหน้าไม้เริ่มใหม่เลยมันมีจุดเซฟด้วย จุดเซฟมันอยู่ข้างล่าง นี่มีหนัก เราจะเรา อันที่สามอ่ะ อาปตาปติ เฮ้ย อันนี้ยากอ่ะอันนี้อันนี้ง่าย โอเค พวกคุณรู้จักเพลงนี้ไหม เฮ้ยเราเจอทางออกแล้ว เออง่ายจังเลย ถ้าเราไม่อธิบายเราจะเล่นแบบจบๆเลย ทุกคนบอกใครได้นะ บอกใครก็ได้ ผู้ใหญ่ถ้าบอกผู้ใหญ่นะทุกคน ทุกคนเสร็จแล้วไกลมากอันเออเออจะมันคืออะไร เฮ้ยอันที่สามคือหมี น้องหมี ทุกคนรู้จัก แบบ แบบของไอ้แบนหลังไหมเพื่อนเพื่อนเราให้ตัวซิกเซเว่นมา เดี๋ยวเราเล่นจบเดี๋ยวเราต้องโชว์อีกนะเพราะว่า อย่างแรกเราเคยเอาโทรศัพท์ไปที่รถด้วยนะ อ่า ไม่ใช่หนูอัดคลิป ซิกเซเว่น หกสิบเจ็ด ทุกคนเราก็ขอเลือกเล่นแบบนี้นะ เขาแต่ เขาว่าเขาเป็นเนี่ย เขาว่าเขา ทุกคนรู้ไหม พี่แพ้เขาว่า เขาไม่ใช้ชิปปองนะ นะทุกคน อุ้ยได้ เฮ้ยไม่ใช้ชิปปองก็ได้แล้ว ชิปปองคืออันนี้นะ ถ้าใช้ชิปปองมันก็ยาก นี่ก็คือแต่มันก็ไม่ยากนะ ฮึบฮึบ ถ้าทุกคนอยากกลัวเขาต้องใช้ชิปปองนะ อันนี้ง่ายมาก
มีการบ้านไหมลูกยูริ หืม คนสวย
เดี๋ยวอัดคลิป อ่า
ลูกทำไมไม่ทำดีๆล่ะคะ มันยับหมดแล้วเนี่ยลูกหืม โอ้โหการบ้านสวย เนี่ยอ่าน คำศัพท์เนี่ย เติมคำศัพท์ ให้นักเรียนเติมตัวอักษรตรงกับรูปภาพ